คลิปนี้เป็นเทคนิคชงมัทฉะให้เข้มหอมละมุนแต่ไม่ฝาด เฮียเรียนมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่เทพเรื่องการชงชา แชร์ไว้ให้ในคลิปนี้ ถ้าใครเป็นสายมัทฉะลองทำตามดู
วิธีการทำมัทฉะเนาะเหมือนตามสูตรในหนังสือสูตรอะเนาะก็คือใช้ชา 5 กรัม ในการชงหนึ่งแก้ว และเคล็ดลับที่สำคัญของมัทฉะก็คือว่าไม่ต้องใช้เป็นนมร้อนใช้เป็นนมที่อุณหภูมิปกติ ใส่เหมือนตามสูตรเลย60
ถ้าเราไม่ชอบรสชาติฝาดของใบชา เคล็ดลับคือให้เราใช้น้ำหรือนมที่อุณหภูมิห้องในการชง
ถ้าเราใช้นมที่ร้อนหรือว่าน้ำที่ร้อนน่ะมันจะทำให้มัทฉะขมแล้วก็ฝาด
อืม
ใช้ไปที่ตีฟองนมตีก็ได้ก็เข้าเหมือนกัน ไอตัวอุปกรณ์ที่เป็นแปรงมัทฉะมันจะมี2แบบเป็นเรซินที่เป็นพลาสติกแบบเนี้ยกับที่เป็นไม้ไผ่
อ๋อเห็นอยู่
ใช่เป็น2แบบถ้าเป็นไม้ไผ่ก็ได้อารมณ์ดีแต่ว่าแป๊บเดียวมันจะปากมันจะบานไงแล้วมันจะพังเร็วแต่ว่ามันได้อารมณ์ดี แล้วถ้าเป็นเรซินเนี่ยแอบแพงกว่าหน่อยแต่ว่าก็ใช้ทีเดียวยาว แล้วเวลาเราทำความสะอาดอ่ะมันจะทำความสะอาดง่ายไม้ไผ่ก็จะไม่แห้งก็แอบเป็นลาย
อืม
แล้วก็ใส่ไปเลย60เป็นตัวมัทฉะสไตล์ไทยอ่ะพี่ไทยเราก็จะแบบแอบมีความมันจากครีมนิดนึงใช่ป่ะ
อืม
สไตล์ทั่วไป ต้องมีความนัวนิดนึง โอเคใส่ไป30 15เป็นแบบมัทฉะคาราเมลมัทฉะวานิลาเงี้ยมันก็แบบแอบมีลูกเล่นนิดนึงใช่ป่ะถ้าเป็นมัทฉะนมสดอย่างเงี้ยก็เป็นน้ำเชื่อมได้
อืม
เดี๋ยวก็ช่วยเพิ่มเมนูช่วยเพิ่มลูกเล่นได้ โอเค แล้วเวลารินก็รินไปเลยแบบมั่นใจไปเลย ถ้าเรารินไม่มั่นใจอ่ะมันจะย้อยลงหลัง เคยรินไหม หกไหม
โอ้
หกย้อยลงมานี่เลย ใช่ป่ะเคยอาการเดียวกันไหมถ้าแบบรินแบบว่า
ใช่
ค่อยๆรินกลัวไม่มั่นใจอ่ะมันจะย้อยลงมาติ่ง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 เลยแต่ว่ารินเนี่ยคือให้รินแบบมั่นใจไปเลยมันก็จะไม่ย้อยลงไงสีสวยไหม
อืม
ได้ลองชิมดูหลอดอยู่ข้างหน้านะ จะแอบมีความมันด้วยถ้าเกิดจะไปมัทฉะญี่ปุ่นจ๋ามีแต่นมกับมัทฉะเงี้ยเดี๋ยวบางคนยังไม่เข้าใจนะ
เดี๋ยวเราไม่ได้เกี่ยวกับชาเขียวเราเลยใช่ไหมเราใช้แค่ผงมัทฉะ
ใช่ ผงมัทฉะมันก็คือใบชาเขียวอะแต่มาบดเล็กๆแล้วก็กินเหมือนเรากินใบชาเข้าไปเลยแต่เราชงชาเขียวอะคือเราเป็นใบชาอย่างนี้ใช่ป่ะคือชาเขียวเราแยกกากออกจากน้ำแล้วก็เอาน้ำมาชงแต่มัทฉะคือกินทั้งใบเลยแต่เป็นใบที่บดละเอียด
อืม ใช่ใช่ อืม อืม
เป็นไง
หนูก็เข้าใจว่าผงมัทฉะเนี่ยต้องไป ต้องเอามาผสมกับชาเขียวเราอีก
ทำเหมือนมอคค่าพอต อย่างนั้นก็ได้เป็น
ได้เหรอ
เป็นชาเขียวมัทฉะไงอันนี้มันคือมัทฉะ100%มันมี 2แบบอยู่ที่ว่าเราเลือกทำเมนูแบบไหนแต่บางคนก็ขายชาเขียวมัทฉะเพราะว่าเขาขายแพงไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็ใช้ชาเขียวส่วนหนึ่งแล้วก็มัทฉะสัก1ช้อนชาเล็กๆคนเข้ากันอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาขายแพงไม่ได้ถ้ามัทฉะแบบเนี้ยแก้วอย่างเงี้ยก็สตาร์ทอย่างน้อยก็60อย่างเงี้ย
อ๋อ
บางร้านแต่อย่างตามพื้นที่มันขายแพงไม่ได้ใช่ป่ะก็จะเป็นชาเขียวมัทฉะ
แล้วก็สกัดชา
ก็ สกัดชาเหมือนเดิมแล้วก็ใส่มัทฉะสักกำหนึ่งอย่างเงี้ย
ให้มันได้กลิ่นมัทฉะเหรอ
ให้มันได้กลิ่นมัทฉะหน่อยก็จะขาย40 45ได้
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
เป็นไงนุ่มไหม
อร่อยมาก
ถ้าเกิดว่าเราใช้ที่ ถ้าเกิดอย่างที่เราบอกเนาะว่าเราไม่ได้ใช้เป็นตัวน้ำร้อนหรือว่านมร้อนอ่ะมัทฉะมันจะไม่ฝาดมันจะค่อนข้างนุ่มทานง่าย แต่ก็จะมีความเขียวๆหน่อยตามภาษามัทฉะแหละ
อืมได้กลิ่นเขียว
ถ้ากินมัทฉะแล้วไม่อยากเขียวก็อย่ากินมัทฉะบอกเขาสั่งชาเขียวเถอะ ทำไมกินเยอะ <laughs> พอได้ไหม
เข้ากับนมแล้วอร่อยมาก
ใช่ใช่คนเข้ากันหน่อย ที่จริงแล้วถ้าไม่ทำแยกชั้นนะไม่อยากสวยอ่ะก็คือเข้ากันเลยอ่ะกินง่ายแต่ว่ามันก็ไม่เท่ใช่ปะ
ก็เหมือนกับเมนูอะไรคาปูกับลาเต้ <laughs> ลูกค้าก็สั่งคาปูลาเต้ที่มันก็ตีฟองนมไม่ได้มันก็ว่ามันก็อันเดียวกันไม่ใช่แบบเราก็แยกถุงไว้ให้เขาไง
เออ อ้าวทำไมตีไม่ได้อ่ะ อ๋อถ้าเกิดจะใช้ถุงอ่ะมันคืออันเดียวกันใช่มันคืออันเดียวกันแต่ถ้าเป็นทำหน้าร้านเนี่ยก็คือว่าแยกฟองนมขึ้นมาใช่ป่ะ
มันก็คืออันเดียวกัน <laughs> มันก็มาคิดอยู่ <laughs>
โอเค